โอ้ ชีฟ นี่หมึกย่าง นี่ย่านเยาวราชนะครับ นี่ อืม นี่ผลไม้ครับ นี่จะเป็น โอ้บรรยากาศครับของกินเยอะมากครับเยาวราช ฝั่งนู้นก็มีนะครับฝั่งนู้น ทั้งสองข้างทางเลย ตึกไฟที่สวยครับ นี่ดูคนเยอะมากเลย นี่ทุเรียน สวยมากทุเรียน ทุเรียนสวยๆ ครับ เกาลักครับเกาลักเยอะมากครับแถวเยาวราชเนี่ย ดูบรรยากาศครับบัวลอย นิ้วทอง นี่ครับคนเดิน เยอะมากครับคน ที่เยาวราช ย่านเยาวราชครับ บรรยากาศครับคนเยอะมาก ทั้งสองฝั่งครับ อาหาร แล้วก็ของกินเยอะมากครับ ร้านทอง นี่ครับคน เนี่ยครับให้ดูบรรยากาศของเยาวราชครับ คนเยอะมาก ของกินสองข้างทางครับ ฝั่งนู้นก็มีนะครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงชัดนะครับ เดี๋ยวพามาดูครับ บรรยากาศ